ปลานิลทอดกรอบ เดี๋ยวนะผัดเต้าเจี้ยวใส่ใบขึ้นฉ่ายนะครับราดนะวันนี้ได้ปลานิลมาจากตลาดนะครับ60 บาทนะแบ่งครึ่งหนึ่งนะฮะเอาไปผัดพริกสามรสซะ ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็มาทอดให้กรอบนะฮะเดี๋ยวผัดเต้าเจี้ยวใบขึ้นฉ่าย นะครับ ลงน้ำมันนิดนึงก่อน นะกระเทียมเจียวนะกระเทียมทุบๆสับๆเดี๋ยวผัดให้เหลืองหอมเลย เดี๋ยวมีเต้าเจี้ยวเหลือนี่ เหลือนานยิ่งดีนะจะเปรี้ยวอร่อย นะครับ เหลืออยู่ครึ่งถุง นะเราก็ซื้อมาใหม่ครึ่งถุงก็เอาใส่สัก เยอะๆนิดนึง ถ้าซื้อใหม่จะเค็มหน่อย นะครับถ้าทิ้งไว้นานๆนี่จะเปรี้ยว ใส่น้ำนิดนึง นะปรุงรส ตามชอบ นะออกหวานนิดนึงถ้าเปรี้ยวไม่พอก็บีบมะนาวช่วย ได้ที่แล้วก็ใบ ขึ้นฉ่าย นะลงกระทะเลยครับ ผัดแป๊บเดียวผัดไม่นานนะครับ แล้วก็จัด ปลา นะใส่จานเนี่ยจานก็ลูกปลานะ ตักราดเลยครับ หรือปลาตัว ไม่โต ก็จะทอดให้กรอบหน่อย นะก้างกระดูกนี่ก็จะเคี้ยวไปในตัวเลยข้าวสวยร้อนๆครับ